สวัสดีครับพี่ครับ
อ๋อนี่ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการตามรอยใต้เราบันทึกเดินทางบอกพี่น้องว่าการเดินทางคือการเรียนรู้และการจากนครศรีธรรมราชนี้น้องกูโชบอกว่าอาชีพเกษตรกรรมคือความหวังของเราคนไทยเพาะปลูกประมงปศุสัตว์เคยบอกเรื่องราวว่าทำอาชีพเกษตรแล้วเป็นช่องทางที่ดี สัมมาชีพวันนี้เราต้องตามไปเล่และก็วันนี้พี่น้องกลับมาเมืองสทิงพลาเมืองที่เราบอกกันมาว่ามีร่องรอยเรื่องราวการเดินทางตามรอยกันมารอบนี้มาอยู่ที่ชายเล่เคยมาซ่องรอบแล้วพี่น้องครับมาทำการแสดงคอนเสิร์ตลูโชโชก็เรียกว่างาน โลกทะเลและการลอยเพสะดอกคลอของนายกแดงวันนี้ตามแล้วมาดูไปไหนครับตั้งแต่เพโซโซนี่ครับสู้เลยครับ วันนี้บอกพี่น้องไปรายการว่าเราตามรอยกาญจนาฟาร์มกาญจนาฟาร์มถือว่าเป็นฟาร์มที่เลี้ยงลูกกุ้งพอใช่ไหมครับพอลูกกุ้งแต่ค่ายลูกกุ้งที่เถ่าแก่ตัวจริง
ครับพอลูกกง ครับ
ปีนี้นี่ชื่อเล่น
ชื่อเล่น
ทำนองชื่อจริงนามสกุลได้ครับ
ชื่อจริง คงวัดไหมครับ
คงวัดไหมเป็นคนว่าไซ
เป็นคนหัวไส้กอเป็ด
เล็กเดียวใจเราท้ายรายการพี่น้องแฟนรายการวันนี้นี่ลากไล่มาครับ น้องกูโชเชื่อว่าวันนี้เรื่องอาชีพต้องเรียนรู้กันได้ครูโชจะเซลลุงชาญโชเทคนิคกุ้งบ่อยๆเพราะว่าเพื่อนลุงชาญไล่คนลาวว่าเขาเรียนจบวัวแล้วก็เลี้ยงกุ้งทำกุ้งสามสิบปีก็ถือว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงพี่นิ่นบอกน้องกูโชว่าจบประมงมาจากภูเก็ต
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เลือกเรียนประมงพอได้กับพอบังคับแม่บังคับหรือว่าเลือกเองหรือว่าชอบได้ไม่ได้เร็ว
<laughs> แน่น
คือแต่เด็กนี่รุ่นน้องเขาว่าถ้าว่าเรียนได้ไม่ได้ก็ให้ไปเรียนการเชษถูกไหมครับถูกไหม
<laughs> คือ
หรือว่าผีไปเรียนเอง
คือ อาชีพเกษตรก็คือ ถ้าไปเรียนแล้วมัน สามารถที่ว่า สามารถรับจ้างได้
ครับ
เออเป็นเจ้าของเองได้
ครับ
คือ ถ้าใครไม่จ้างก็ไม่ต้องงอใคร
อืม
อืมสามารถประกอบอาชีพได้
วันนี้วันนี้ถ้า ถ้าจะบอกน้องกูเชาว่าที่ตัดเส้นใจไปเรียนการเกษตรวันนี้มีหน้ามีตาเชิบเชิบได้นี่เพราะวิชาชีพใช่ไหมครับถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับ มีทุกอย่างได้เหมือนเพื่อนวันนี้ มีเงินมีทองมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีสมบัติพัสถานใช่ไหมครับ
ก็พอ
เห็นว่าอีสร้างเรือยศ
ก็พอมี <laughs> พอมี
<laughs> วันนี้แรงกับพี่นินนี่ธรรมดาพี่นินไม่ค่อยแรงมากแต่วันนี้อยากจะแรงมากเพราะว่าอยากจะบอกพี่น้องว่าพี่น้องกับผู้ประกอบการเลี้ยงกุ้งนะครับลุงชาญโชว์เทคนิคกุ้งนี่ไปเปิดสาขาให้น้องจันเจนครูโชโชกับน้องกันนี่ร้านโชว์เทคนิคกุ้งสาขานครศรีธรรมราชทีนี้เล่นเรื่องกุ้งตอนเล่นเรื่องลูกกุ้ง
อ่าใช่ครับ
พี่นินบอกน้องครูโชว่าจบปั๊บมาอยู่โรงพอ อยู่โรงพอกี่ปีครับ
ใช่ ประมาณ คือก่อนตอนเรียนตอนไรก็ประมาณสองสามปี
ครับ
กับคลุกคลีกับ
คลุกคลีอยู่เร็ว
ชายแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่มีเงินมีทองไรไปกู้ตังกู้ไรมาสร้างความสร้างไรแบบเนี้ยครับครับผม
ลำบากอีกูตั้งกะยากอีโก้เมียกับเพื่อนไม่กะยายต่อไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เรียกว่าชีวิตนี้ได้ผ่านจุดนั้นมาแล้ว
<laughs> ผ่านมาแล้วครับผ่าน
มีฟาร์มเป็นของตัวเองได้
ใช่
ถูกไหมครับชื่อว่ากาญจนาฟาร์ม
ครับ
กาญจนาฟาร์มนี่มาจากอะไรครับมาจากชื่อคนนี้เรื่องนะครับ พี่การพี่การมามาเก๋ๆพี่การนี่พี่การนี่บอกลองโกชว่าเรียนครูใช่ไหมครับ
เรื่อง
เข้ามาเก๋ๆเข้ามาเก๋ๆเลย
การจบการจัดการค่ะ
อ๋อจบเบียร์เลยครู
ค่ะเดี๋ยวเลยครู
สงขลาวานคร
สงขลาค่ะสงขลาค่ะ
สงขลา จบปุ๊บก็คือได้มีโอกาสตัดสินใจมีครูครอง
ค่ะ
แล้วก็เลือกพี่นินปลพี่นินล่อ ใช่ไหมครับ ตอนนั้นล่อมาใช่ไหมครับ หลังจากได้ใช้ชีวิตครูแล้วนี้มาทำฟาร์มกุ้งใช่ไหมครับเคยนึกไหมว่าอีมีวันนี้
ใช่ค่ะ ไม่ไม่นึกไม่นึกว่าจะมีวัน่นี้
เอ อเราไปเซิร์ฟมาแล้วครับคุณกาญจนาหรือกาญจนาฟาร์มนี่
อืม
ที่บ้านบ้านอยู่ที่กอเพชรนี่พอปลูกพลาว
ใช่
ค่อยพลาวค่ายพลาวทำหน้าค่ายข้าวให้ลูกเรียนหนังสือ
ทำหน้า ทำหน้า ค่ะ
และการวันนี้ลูกมาทำเกษตรทำประมงใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
อ่ายี่สิบแปดปีใช่ไหมเดี๋ยว
ครับยี่สิบแปดปีแล้ว
ตั้งแต่เริ่มจบมาทำแล้ววันนี้ยี่สิบแปดปีที่เป็นประสบการณ์ของ
เรียนจบไหม
อืม
กาญจนาฟาร์ม
ค่ะ
ตอนนี้บอกว่าค่ายถั่วไทย
ค่ะ
ใช่ไหมครับค่ายถั่วมันเลย
ค่ะ ค่ะ
บอกน้องกูเชื่อว่ากาญจนาฟาร์มลูกกุ้งนี่ไม่แพ้ใคร เพราะได้ครับ
เพราะทางคุณภาพแล้วก็เรา เราซื่อสัตย์กับลูกค้ามากกว่า
ครับ
นะค่ะ
เดี๋ยวค่ายความซื่อสัตย์
ค่ะให้ความซื่อสัตย์
เราพอสร้างวาย
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงไปตรงมา
ค่ะ
ส้มน้ำส้มเนื้อวันนี้กาญจนาฟาร์มนี้ประสบการณ์ที่ทำมาวันนี้ถือว่าได้ยืนอยู่แนวหน้าของผู้เลี้ยงกุ้งใช่ไหม ผลิตเอง
ค่ะ
เลี้ยงเอง
ค่ะ
และการในที่มันชมรม
ใช่
สินค้าค่ายผลิตภัณฑ์
และก็
มีมีมีค่ายร้านการค่าย
มีครบวงจรนี่
ผลิตภัณฑ์ค่ะแต่นี่
คือไม่ต้องว่าถ้าว่าใจเราเลือกกุ้งกับเราเราดูแลให้บริการตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งว่าเลี้ยงและการถึงการขาย วันนี้อีบอกน้องโกชว่าครบวงจรถูกไหม
ค่ะ
อืม ยังไม่มีเพ่
ยังไม่มีแพ้
ลุงจ้านลุงจ้านทำเป้
<laughs> ยังไม่ได้ซื้อกุ้งนะ
น้องน้องกันนี่น้องกันเข้ามาเก๋ๆเลยกันมาเก๋ๆเลย
ค่ะค่ะ
น้องน้องน้องกันนี่วันนี้ถือว่า ได้เริ่มต้นชีวิต กำลังบอกว่าอีเปิดสาขาเป็นของตัวเอง
ครับ
ที่เรียนจบมานี่ทำงานให้พอนี่ก็คืนทุนถูกไหม คือใจพอใช้ได้ในการคืนทุน ไม่คิดได้กัน
น่าจะ ครับ
วันนี้กำลังจะมีร้านเองใช่ไหมครับให้บอกครูเจ้าว่าตอนนี้เริ่มค่ายลูกกุ้งแล้ว
ครับมันครับ
ตั้งแต่เริ่ม คิดว่าจะมีร้านที่พอบอกว่าเปิดได้ค่ายลูกกุ้งมาได้กี่ล้านตัววันนี้
ก็ราวสักล้านช่องได้แหละครับ
เริ่มค่ายได้แล้ว
ครับ
อีบอกว่าวันนี้ในครอบครัวชอเทริกุ้งนี่ครบวงจร
ครับ
ถ้าว่าชอเทริกุ้งกับ กาญจนาฟาร์มจับมือนี่คือไปได้เลย
ครับ
ถูกไหม
เลือแต่แพ้อย่างเดียวครับ
ข้าแต่เพ่
<laughs>
น้องกันบอกว่าวันนี้เป็นลูกลุงชาญชอเทริกุ้งใช่ไหมครับเห็นกาญจนาฟาร์ม
ครับ ครับ
พูดถึงกาญจนาฟาร์มที่วันนี้ตัวเองค่ายลูกกุ้งนี่อีบอกกับเบอร์วันนี้
ครับ จริงๆก็อยู่กันมาคลุกคลีกันมาตั้งแต่เด็กๆอะครับ
ครับ
เห็นกันอยู่ทุกวันมาเที่ยวกันอยู่ทุกวันแต่ว่าวันนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
ครับ ครับ
ว่าตรงนี้มันจะสามารถสร้าง รายได้ของเราในวันนี้
อืม
ครับแต่ว่าก็ต้องบอกกาญจนาฟาร์มนี่เราค่ายเขาเรียกว่ามันมันค่ายความเชื่อใจ ครับลูกกุ้งนี่เป็นการค่ายความเชื่อใจความเชื่อมั่น
อืม ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องซื่อสัตย์เป็นอันดับหนึ่ง
อืมหมายถึงว่า
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพ
อืม
นะครับกุ้งสั่งมาจำนวนสามเส้นเราก็ต้อง
มีมีแถม
ให้ให้เกิน
ให้เกินไป
ให้เกิน
คำว่าคาดไม่มี
ขาดไม่มีถ้าขาดจริงๆก็คือคืนตัง
คืนทาง
หรือไม่ก็เอาไปไม่เพิ่ม
ครับ
ครับ
ครับวันนี้เรียกว่าได้มีโอกาสมาทำธุรกิจตัวนี้อย่างจริงจังถูกไหม
ครับ
ส่วนหนึ่งส่วนเมื่อก่อนคือลุงลุงชาญกับ การมาหุ้นมามาทำกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าเกเท่าเก
ด้วยกันฟาร์ม นึกว่าเฒ่าแก่มาก
เท่าเกไม่กันทุกเท่าเค ลุงลุงชาตินี่มาลอกตังค์มาใช่ไหมครับ
ครับ
มาถึงตัวเองนี่คือทำเรื่อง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 กิจการกุ้ง
ครับ
ใช่
การเดียวกับตาแยกครบวงจรคือต้องมีลูกกุ้งกัน
ลูกกุ้งด้วย
ครับ
ค่ะ
ถึงแต่นี้ความรู้ไม่มีตัวเองลอกเพื่อน
<laughs> ลูกเตือนมา
ลุงใหญ่บอกว่าตั้งแต่ทำกาญจนาฟาร์มมาทำลูกกุ้งของกาญจนาฟาร์มนี่ชาชื่อน้องสาวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ชื่อกันใช่ชื่อ
ชาชื่อน้องการพอได้ไปเลยหม้อมาแล้วเว้ย
ครับ
บอกว่าถ้าว่าไอ้น้องนำหน้านี่จะรวยใช่ไหมครับ
ครับ
คือผีที่โคตรตายอย่างเดียว
ใช่ครับ
ลุงชาติบอกว่าตั้งแต่เป็นกาญจนาฟาร์มมาวันนี้จุดเด่นคืออะไร
ก็คือหนึ่งเราเน้นในเรื่องของคำว่าคุณภาพต้องมาก่อนคุณเจ้า
ครับ
นะครับ ในเรื่องของคุณภาพนี่ถือว่าสำคัญมากในวงการกุ้ง
ครับ
นะครับ คนเลี้ยงกุ้งวันนี้ถ้าได้ลูกกุ้งดีนะครับลูกกุ้งคุณภาพไปนี่ผมถือว่ามีชัยไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
นะครับได้ลูกกุ้งดีไปคุณไปจัดการให้ถูกต้องเลยครับโอกาสที่จะพลาดนี่คือยาก นะครับเพราะฉะนั้นในวงการกุ้งนี่เขาจะเชื่อนักเชื่อหน้าว่า ลูกกุ้งดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
อ่า
นะครับเหมือนกันแล้วนะครับเราเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นี่ถ้าเราได้ไส้พันธุ์ดีมานี่คือหมายถึงว่า โอกาสความสำเร็จมันก็มีมากเพราะฉะนั้นวันนี้กาญจนาฟาร์มจุดแรกเลยจะโฟกัสไปเรื่องราวของคำว่าคุณภาพลูกกุ้ง
อืม
นะครับคือเราจะไม่ซีซัวคุณเจ้า
ครับ
นะครับจะไม่ไปเอากุ้งอื่นข้ามมาสอดมาแทรกมามาลักษณะคือถ้ากุ้งไม่ได้คุณภาพพูดจริงๆว่าคือบางทีก็เรายอมอยากขายถ้ามีออเดอร์เข้ามานะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคือหมายถึงว่าเราจะขายกุ้งที่มีคุณภาพเป็นอันดับที่หนึ่ง
ครับ
นะครับอย่างที่สองก็คือว่า การติดตามดูแลลูกค้าการให้บริการหลังการขายคือจะว่า
ครับ
เราจะมีทีมงาน นะครับคือเมื่อน้องกันเองนี่วันนี้ให้มาดูแลด้านการตลาด
ครับ
นะครับไปคอยดูแลลูกค้าลูกค้ามีออเดอร์เข้ามาน้องกันก็จะประสานมาที่ฟาร์มนะครับทางฟาร์มจะมีฝ่ายผลิตกูเจ้า
ครับ
ฝ่ายผลิตรับออเดอร์เลยนี่เขาจะผลิตลูกกุ้งอะไรต่างๆเนี่ยให้ตรงกับทางพี่น้องกันหรือว่าเซลล์หลายๆคนนะครับเรามีเซลล์อยู่หลายๆพื้นที่กูเจ้าวันนี้ขายในพื้นที่ภาคใต้นี่นะครับโดยเฉพาะร้านน้องชุมพงชุมพรท่าตูนไปกระบี่นะครับตอนนี้เราก็ขายกันไปทั่วหมด
ครับ
นะครับพื้นที่บ้านเราเองสงขลานครศรีนะครับเรากับวันนี้กุ้งเราดังกูเจ้า
ครับ
นะครับการน้องกันเอ้ยนะครับที่มาหลายๆคนช่วยกันทำการตลาดตรงนี้นะครับจนกระทั่งบัญชีรู้จักกุ้งกาญจนา พอเขาสั่งออเดอร์มานะครับทางไฟ ผลิตก็จะ ผลิตกุ้งให้กับไฟการตลาดที่ออเดอร์เข้ามาไฟการตลาดนำกุ้งไปให้ลูกค้าไม่ใช่แค่ไปขายเขาอย่างเดียวกูเจ้า
ครับ อืม
ก็ต้องไปให้บริการดูแลก่อนที่ว่าจะเอากุ้งไปลงบ่อโดยซ้ำเช็คความพร้อมของน้ำของดินเช็คความพร้อมเอาลูกกุ้งไปลงน้ำให้มั่นใจว่าคือน้ำกับกุ้งนี่สามารถปล่อยกันได้พอปล่อยกันเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ว่าเก็บเบียร์เสร็จแล้วก็ หันหลังให้ลูกค้าผมจะซ่อนลูกๆหรือว่าทีมงานตลอดนะครับในทีมงานค่ายเรานี้ว่าวันนี้วิธีการเดียวที่คุณอยากจะสำเร็จในอาชีพได้นั่นก็คือคุณต้องทำให้ลูกค้ารวย
ครับ
ถ้าคุณทำให้ลูกค้ารวยได้เมื่อใดนั้นคุณก็จะรวยด้วย
อืม ทำด้วยกัน
นะครับนี่คือหัวใจสำคัญในถึงว่าเราต้องติดตามดูแลเขาเรียกว่าการ follow up นะ
ครับ
อ่าดูแลลูกค้าตรงนี้อย่างใกล้ชิดด้วยตั้งแต่วันปล่อยกุ้งจนถึงการจับกุ้ง
อืม
นะครับจับกุ้งแล้วเขาพอใจเราคุณเจ้าแน่นอนเขาก็ต้องออเดอร์ ลูกกุ้งของเราเข้ามาแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการที่เราจะทำกาญจนาฟาร์มเนี่ยนะครับให้ลูกค้ามีความประทับใจตรงนี้
อืม
นะครับน้องนิ่นเองนะครับเขามีความเชี่ยวชาญมากในเรื่องของกุ้งก็ทำมาแค่ๆผมว่าจะสามสิบปีแล้วมั้ง
ยี่แปด
อยู่กับวงการลูกกุ้งมานะครับเพื่อนของการเองก็มาดูแลจัดการในเรื่องราวการดูแลลูกกงลูกค้าระบบบัญชงบัญชีและต่างๆนะครับนะครับมีควายการตลาดควายการผลิตควายบัญชงบัญชีนะครับลุงชาญในตำเท้าก็
ครับ ลุงชาตินี่บอกว่าวันนี้เรื่องเรื่องอาชีพเกษตรนี่
ครับ
โชว์เทคนิคกุ้งกับกาญจนาฟาร์มนี่ครบวงจร
ครับ
ถูกไหมครับพอปลูกก็ทำประมงก็ทำ
ครับแต่ว่าคือเราโฟกัสนักไปเรื่องกุ้งนะครับตรงนี้ผลิตลูกกุ้งเอาไปปล่อยที่บ่อ
ครับ ครับ
บ่อกับเรามีของเราเองนะครับเป็นฟาร์มบ่อดินนี่คือลูกค้าสามารถที่จะกล่าวอ้างได้ว่าเออมันผลิตแต่ลูกกุ้งขายอย่างเดียว
อ่า
นะครับมันไม่เคยเลี้ยงกุ้งบ่อดินแต่วันนี้ต้องบอกว่าวันนี้นะครับไปแล่ได้เลยนะครับไม่ว่าเป็นบ่อของลุงชาญบ่อของกาญจนาฟาร์มนะครับในพื้นที่ตำบลกอเพชรของวัดไส้ปากนั่งกันนะ
ครับ ครับ
คือผู้ใดว่าตรงนั้นคือเป็นที่รู้จักกันดีว่าถ้าเราเอาลูกกุ้งกาญจนาไปเลี้ยงในฟาร์มของเราเราไม่ต้องขัดเลือกว่าเอาลูกกุ้งที่ดีเลยหรอกครับแต่หมายถึงว่าวันนี้นะครับเราเลี้ยงกันถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างจะดีมาก
คุณชาญกำลังจะบอกวันนี้ว่าหลังจากทำไปแล้ว
ครับ
พี่น้องแฟนรายการกับทีมาวันนี้อีมาเล่ว่าเรื่องเรื่องนวัตกรรมทางด้านการเกษตรเพราะว่าเขาลือเขาลาวกันว่าการทำบ่อลอยมันมีการจัดการที่ดีมาก
ครับ
ถูกไหมครับวันนี้กำลังพัฒนาไปสู่บ่อลอย
ครับ
วันนี้ปีนี้นำเลย อันนี้บ่อเล็กไหมครับนี่เล็กเลย
ก็ แรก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 ของตัวเองที่ทำครับ
เล็กเลย อืมไม่ต้องบ่อดินเลี้ยงแล้วผีเลี้ยงแล้ว
ครับ ครับ
ฟาร์มครบวันนี้ทดลองเลี้ยงตัวนี้มั่นใจไหมวันนี้ครับ
ใช่ ก็ มั่นใจครับเราก็อยากจะทำตรงนี้ว่าเออ เราสามารถเลี้ยงให้มันโตได้ให้มันใหญ่ได้
ครับ
เออ เราจะไปเน้นในเรื่องการจัดการ
ครับ
การจัดการ ลูกกุ้งเนี่ยให้มันเป็นกุ้งเนื้อที่มีคุณภาพ
อืมลุงชาติบอกว่าวันนี้การค่ายกุ้งนี้นำนำนำซอไส้ซึมไปเรื่อย
ครับ
ค่ายไปเรื่อยบางคนคบมาเป็นสิบปีเพิ่งได้ค่ายลูกกุ้งใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะได้ครับ
การ
เกรงใจ
เกรงใจกันบ้างในบางก็คือจริงๆเลยเรื่องการตลาดก็คือหัวใจของการทำธุรกิจเหมือนกันคุณเจ้าครับวันนี้เรามีสินค้าดีเราต้องการที่จะมานำไปโชว์
ครับ อืม
นำไปเสนอให้ลูกค้าได้รู้จักแล้วลูกค้าเขาเองได้มีโอกาสเอาลูกกุ้งดีๆไปลง นะครับนี่ตรงนี้ก็ทำขึ้นมาต้องการพิสูจน์หลาเลยครับไม่ใช่ว่าเออนั่นเราคือไม่ถึงว่าไม่ใช่แค่ว่างอีไข่ลูกกุ้งอย่างเดียว
ครับ
นะครับตั้งแต่ทำบ่อดินแล้วนะครับวันนี้มาทำบ่อลอยตรงนี้เกิดขึ้นนะครับนี่ตรงนี้กับพื้นที่ที่ถือว่าอยู่บริเวณของจุดโชว์ลูกค้าได้นะครับใครสนใจก็คือถ้ามามาเล่วันนี้คนขนาดเราไม่ปล่อยกุ้งที่นะครับคนนั้นคนโน้นคนนี้เข้ามาเล่กันเต็มแล้ว
อืม ตรงนี้ถือว่าเป็นบ่อลอยอันนี้อันนี้เราเรียกว่าลาดวี
ครับบ่อลอยครับบ่อลอย
อ่าบ่อนึงนี่กี่กี่กี่เมตรครับกี่ตารางเมตร
ก็
กว้างยาว
สามสิบคูณสามสิบก็ประมาณเก้าร้อยตารางเมตรครับ
สามสิบคูณสามสิบ
เก้าร้อยตารางเมตรครับ
เก้าตารางเมตร ถ้าคิดเป็นเป็นรายอ่ะ
เป็นรายก็คืออยู่ที่ซ่องงานนิดๆครับผม
สองงาน สองงานสองบ่อ
ครับ
คือสี่งานว่า
ครับ
สี่งานว่าที่ปริยานมาเร็วพี่น้องเป็นรายการกับจับได้สิบสามตัน
ครับ
ตอนนี้ลงทุนไปซ่องบ่อนี่ลงทุนไปได้ครับประมาณ ถึงล้านไหมครับ
ก็
เฉียด
เฉียด
พริม
เครียดแล้ว
ใกล้เคียง
พริม
เก้าเซน
แต่ยุติลานะครับผมสองบอล
ที่ว่านึ่งลานมาด้วยครบมาเลย
ครับสองบอลนี่คือ
ค่ะ
ครับ
ยุติลา
ปลอมลง
ครบมาเลย
ครับ
แต่หนึ่งลานปลอมลงค่ะ
พร้อมลง ที่บอลเริ่มเลี้ยงนี่อีกต่อไปตอนทุนอีกที่ของเรา
อ่าแล้ว
วันนี้พี่น้องแฟนรายการครับเรามาบันทึกรายการเอาไว้ที่ ตำบลกระดังงาอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลามาเล่เรื่องราวตามรอยรานชอเทคนิคกุ้งกับรานกาญจนาฟาร์ม แล้วก็ต้องตามไปเล่และอีบอกพี่น้องแฟนรายการว่าพี่น้องครับวันนี้อาชีพเกษตรกรรม เรามั่นใจว่าถ้ามีการวิวัฒนาการลงชันแกจะเร่งเรื่องนวัตกรรมเร่งเรื่องการเชื่อมสร้างให้กับพี่น้องภาคเกษตรวันนี้เรามั่นใจเหลือเกินว่าพี่น้องภาคเกษตรต้องอยู่ได้แต่ว่าพี่น้องครับย้ำนะครับนะองค์ความรู้ลุงชาญบอกว่าพื้นที่ความเหมาะสมและการจัดการ
ครับ
ยืนยันนะครับ
ถูกต้องกับผมจะนับหนึ่งที่เรื่องขององค์ความรู้เสมอ
ครับ ครับ
นะครับคุณจะมีเงินมาเท่าใดก็แล้วแต่ในวงการกุ้งผมบอกให้ว่าถ้าคุณไม่รู้ก็คือคุณเมื่อเอาเงินไปทิ้งน้ำนะครับจังอู้เลวมดกันไปตรงนี้คนสำเร็จในวงการกุ้งกูเจ้าครับร้อยคนนี่คือมันไม่ใหญ่ถึงสิบคนนี่
อื ม ครับ อืม
นะครับในสิบคนนั้นที่นับจริงๆคือคนที่มีความรู้ทางนั้น
ครับ
นะครับแล้วคนที่ลอมไม่เป็นทาก็คือเสียหายกันไปเยอะก็คือคนที่แบกทุนกันมาอย่างเดียว
ครับ
นะครับเมื่อที่บางคนก็เรียกเฒ่าแก่ด่านทองเฒ่าแก่โน้นเฒ่าแก่นี่มาเลี้ยงกุ้งแล้วไม่มีความรู้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องนับหนึ่งเงินเรื่องของการมีความรู้คุณเจ้าครับ
ครับวันนี้น้องกันค่ายกรุง
ครับ
เบอร์โทรอะไรกับที่โทรมาครับ
อ่าสนใจกุ้งกาญจนานะครับเลี้ยงง่ายโตไวกำไรงามครับศูนย์เก้าแปดแปดหนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหกครับ
เบอร์เดียว
ครับส่งทั่วประเทศไทยครับ
ส่งทั่วประเทศไทย
ครับส่งไปออกส่งออกนอกเลยก็ส่งครับ
ส่งไปเลย
ส่งไปญี่ปุ่นเลยก็มี
พี่น้องเป็นรายการครับ ลูกมารุ่นไม่ไกลตอนแล้วครับมาถึงว่าวันนี้เรียนจบมาได้มีโอกาสมาทำอาชีพที่ครอบครัวทำมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากภาษาน้องโกโจก็เรียกมาเสียบยศแต่เดินต่อได้พี่นิน ลุงชาญผีเคยบอกว่า องค์ความรู้หนึ่งนับสองคือพื้นที่เหมาะสมสามการจัดการ
เป็นตี ครับ
ของเป็นที่ทำทำการที่เออไม่ไม่ไก่ข้อใช่ไหมครับ
<laughs>
ข้องผีถ้าอีทำเรื่องกุ้งนี่ผีให้ลำดับที่หนึ่งคือเรื่องอะไรครับ
ก็ มันก็สำคัญ ทั้งหมดเนี่ยที่ลุงชาญกล่าวคือสำคัญทั้งหมดขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้
ครับ ไม่ได้
ครับขาดไม่ได้
สามข้อนี้นะ
ครับ
ต้ององค์ความรู้ให้ไปได้สามข้อนี้
ใช่
วันนี้ไม่กล้าเที่ยงผีเคยใช่ไหมครับ สมบัติแดงเลยเนี่ย
<laughs>
วันนี้รายการตามมาตายเรามาเล่ครอบครัวที่มาจากลูกเกษตรวันนี้พี่น้องครับและก็มาทำเกษตรและก็ที่สำคัญพี่น้องที่เล่รายการตามมาตายอยู่นะครับถ้าสนใจเรื่องอาชีพการเกษตรเชื่อน้องกูเชาเข้าตัวสักครั้งนะครับนะอย่าทำอะไรแบบขี้ตามช้างให้พร้อมเรื่ององค์ความรู้น้องกูเชาเข้าตัวก็อยากจะเลี้ยงกุ้งวันนี้ครับแต่ว่าก่อนตัดสินใจนะครับ ต้องรู้กันถึงพุงถึงทรายวันนี้มาเล่ ลาดวีของผีนินของผีกาญจนาฟาร์มนี่ยอมรับเลยว่าวันนี้ได้พัฒนาขึ้นมาและการที่สำคัญกับบ้านเราเมืองนครศรีธรรมราชพอเริ่มตั้งขี้ตั้งคุยกันเลย
ครับ
ยังไม่รู้ว่าอีได้หรือไม่ได้กับวันนี้รายการตามมาไทยบันทึกเอาไว้ที่จังหวัดสงขลาขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการและก็ขอบคุณผู้ร่วมรายการที่ให้ข้อมูลดีๆกับรายการตามมาไทยพี่น้องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นี่ครับนี่ครับ
ครับ